SILPA PODCAST Golden Boy ตอนพระเจ้าชัยวรมันที่ หก กษัตริย์เขมร ไม่ใช่ต้นแบบ Golden Boy
สวัสดีครับท่าน ผู้ชมทางบ้านนะครับ เอ่อ เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับ ทาง The Met ได้ออกข่าวว่าจะคืนโบราณวัตถุ นะครับเป็นประติมากรรมสำริด ให้แก่ประเทศไทยนะครับซึ่งหนึ่งในสองชิ้นนั้นเป็นประติมากรรมสำริดขนาดใหญ่ที่สื่อเรียกประติมากรรมชิ้นนี้ว่า Golden Boy ทีนี้ Golden Boy เนี่ยมีการตีความกันว่าเป็นพระรูปสนองพระองค์ของพระเจ้าชัยวรมันที่หก ทีนี้คำว่าสนองพระองค์นั้นหมายถึงอะไร นะครับก็คือหมายถึงว่า เป็นรูปที่เปรียบเมื่อพระเจ้าชัยวรมันที่หกเนี่ย สิ้นพระชนม์ไปแล้วมีพระรูปเป็นลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้น รูปนี้ไม่ใช่รูปเหมือนแบบ portrait หรือประติมากรรมเหมือนตามอนุสาวรีย์ในปัจจุบัน แต่เป็นรูปเหมือนในอุดมคติ นะครับของพระเจ้าชัยวรมันที่หก ทีนี้ปัญหาถัดมาคือว่าคนที่เสนอว่ารูปนี้คือรูปสนองพระองค์พระเจ้าชัยวรมันที่หกนั้น คือมาร์ตินเลนเนอร์ ซึ่งมาร์ตินเลนเนอร์เนี่ยเป็น curator ของ The Met เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการตั้งคำถามกลับว่า หนึ่ง รูปนี้เป็นรูปสนองพระองค์ได้ไหม สอง ถ้าเป็นรูปสนองพระองค์จะเป็นรูปสนองพระองค์พระเจ้าชัยวรมันที่หกได้หรือเปล่านะครับคำถามใหญ่ๆสองคำถามนี้ประเด็นที่หนึ่งคือตัวประติมากรรมจาก The Met ชิ้นนี้เนี่ย เรารู้แต่กว้างๆว่าได้มาจากบ้านยางนะครับแถวละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งโบราณสถานที่พบเนี่ยก็หมดสภาพความเป็นโบราณสถานไปแล้วเพราะฉะนั้นการตรวจสอบจากแหล่งเนี่ยมันก็คงลำบากน่าโชคดีอย่างว่าเราได้พบประติมากรรมชิ้นหนึ่งนะครับจากปราสาทสระกำแพงใหญ่ เป็นประติมากรรมสำริดขนาดใหญ่สูงจากเดือยจนถึงเศียรเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเซนซึ่งก็ขุดค้นพบในปี สองห้าสามสอง โดยกรมศิลปากรประติมากรรมสำริดขนาดใหญ่ชิ้นนี้นะครับศาสตราจารย์ชองบัวเซเย่ ได้เสนอว่าเป็นทวารบาล เหตุผลเพราะเท้านั้นเนี่ยวางขาเหลื่อมกันและศาสตราจารย์ดรหม่อมราชวงศ์สุริยวุฒิสุขสวัสดิ์ท่านก็บอกว่าเป็นทวารบาลด้วยเช่นเดียวกันเพราะรูปแบบเครื่องทรงนั้นเหมือนทวารบาลอันนี้เนี่ยในชั้นต้นที่กำแพงใหญ่นั้นเนี่ยผมไม่คิดว่าเป็นพระศิวะและเป็นทวารบาลทั้งนี้เพราะว่าถ้าเป็นรูปพระศิวะจริงทำไมสัญลักษณ์ของพระศิวะ จึงไม่ปรากฏยกตัวอย่างเช่นพระเนตรที่สามเป็นต้นไม่ใช่พระศิวะแน่เพราะถ้าเป็นพระศิวะต้องมีมวยผมแต่ที่กำแพงใหญ่นั้นมีรูอยู่กึ่งกลางพระเศียรแสดงว่าต้องใส่อะไรชิ้นหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นศิลาภรณ์เพราะว่าตัวอย่างของประติมากรรมสำริดเนี่ยถ้าเป็นศิลาภรณ์เป็นรูปมวยผมเนี่ยมันต้องหล่อชิ้นเดียวกับตัวพระเศียรเกิดขึ้น และที่สำคัญคือจารึกที่พระวิหารพูดว่าในปี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ พระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งได้ประทานรางวัลให้ขุนนางคนหนึ่งที่ก่อกำแพงที่พฤกเทสวนสำเร็จ ซึ่งศาสตราจารย์เซเดสก็บอกพฤกเทสวนที่นี้คือที่สระกำแพงใหญ่ ปี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า ขุนนางทั้งหลายได้กระทำการกัลปนาอุทิศให้แก่พระพฤกเทศวรจารึกหลักนี้สลักอยู่ที่โคปุระที่ปราสาทสระกำแพงใหญ่ หากแต่ประติมากรรมชิ้นนี้มีอายุร่วมสมัยกับพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สอง คืออุทัยทิตยวรมันที่สองกับสุริยะวรมันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ สุริยะที่หนึ่งเป็นพ่อ อุทัยทิตยวรมันที่สองเป็นลูกนะครับ ก็คือเวลาเนี่ยมันล่นลงมา ซึ่งถ้าจะให้ผมกำหนดอายุสระกำแพงใหญ่ก็จะมีอายุอยู่ประมาณช่วง หนึ่งพันหกร้อย ต้นๆ ซึ่งมีอายุหลังกว่าจารึกสองหลักนี้ มันแสดงว่ารูปเคารพประธานนั้นก็ต้องทำไมครับ สำเร็จไปเรียบร้อยไปแล้วเกิดขึ้น ประเด็นถัดมาชิ้นนี้ไม่ใช่ทวารบาลตามแบบข้อเสนอของศาสตราจารย์ชองบัวซีเย่เพราะว่า อาจารย์ท่านเสนอว่าการวางเท้าเหลื่อมจึงเป็นเรื่องของแสดงของความเป็นทวารบาล แต่ในขณะเดียวกันนะครับคือทวารบาลในสมัยบาปวนเองศิลปะแบบบาปวนก็มีการลักษณะการยืนเท้าเสมอกัน นอกจากนี้เทวะองค์สำคัญที่ได้จากปราสาทพระโคปัจจุบันจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานชาติพิมายก็วางเท้าเหลื่อมกันด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการวางเท้าเหลื่อมหรือเท้าชิดไม่ใช่เป็นหลักในการแปลความทางประติมาในวิทยา ประเด็นที่สองคือการที่คุณชายสุริยวุฒิสุขสวัสดิ์นั้นอาศัยเรื่องของการเปรียบเทียบลวดลายว่าลวดลายนี้เหมือนกับทวารบาลที่นั่นที่นี่ที่นี่ เพราะฉะนั้นจึงจึงกำหนดว่าประติมากรรมชิ้นนี้คือทวารบาล แต่คำถามคือเครื่องทรงของประติมากรรมจากกำแพงใหญ่นั้นเหมือนกับรูปนารายณ์บรรทมศิลป์ที่ได้จากปราสาทแม่บุญตะวันตกปัจจุบันจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรุงพนมเปญเพราะฉะนั้นอ้าวถ้าประติมากรรมจากกำแพงใหญ่มีเครื่องทรงเหมือนกับนารายณ์บรรทมศิลป์ทำไมจะคิดไม่ได้ว่าประติมากรรมชิ้นนี้เป็นเทวะองค์สำคัญจริงไหมครับประเด็นถัดมาถ้าเราคิดว่าประติมากรรมชิ้นนี้คือทวารบาลต้องเข้าใจนะครับทวารบาลคือประติมากรรมที่ตั้งอยู่ตรงประตูปราสาทแห่งนี้ถ้าหล่อด้วยสำริดขนาดนี้ หมายความว่ามันต้องหรูหรามากนะครับถึงว่าลงทุนหล่อสำริดนะครับแล้วกาไหล่ทองต่างหากทำไมทวารบาลองค์นี้จึงให้มีความสำคัญมากเพียงนี้ ที่สำคัญคือถ้าประติมากรรมชิ้นนี้คือทวารบาลต้องตั้งอยู่กลางแจ้ง ทำไมคราบกาไหล่ทองปัจจุบันยังเห็นกันชัด นะครับถ้าตั้งอยู่กลางแจ้งเนี่ยนะครับกาไหล่ทองเนี่ยฝนชะสิบปีมันก็หายก็น่าจะหายกันหมดแล้วแสดงว่าประติมากรรมชิ้นนี้แต่เดิมนั้นจะต้องทำไมครับตั้งอยู่ในอาคารหลังใดหลังหนึ่งที่ปราสาทสระกำแพงใหญ่ ดังนั้นนะครับผมจึงตีความว่าเมื่อชิ้นนี้ไม่เกี่ยวข้องกับองค์พระเทวะ และไม่เกี่ยวข้องกับทวารบาล จึงตัดเหลือได้แค่ประเด็นเดียวก็คือประติมากรรมชิ้นนี้คือรูปสนองพระองค์นะครับคือรูปในอุดมคติของพระราชาองค์หนึ่งแต่ทีนี้ปัญหาคือว่ารูปสนองพระองค์นั้นนะครับ ในอดีตเนี่ยนะครับการทำรูปในอุดมคติของว่ารูปนี้คือตัวแทนพระราชาเนี่ยเขาจะทำเมื่อพระราชาองค์นั้นได้สิ้นพระชนม์ไปแล้วดังนั้นศิลปะที่ตัวปราสาทสระกำแพงใหญ่นั้นอยู่ในรัชกาลของพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สองเพราะสามารถเปรียบเทียบได้กับพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ที่ได้จากปราสาทแม่บุญตะวันตก ดังนั้นผมจึงตีความว่าประติมากรรมชิ้นนี้จึงเป็นรูปสนองพระองค์พระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งเพราะว่าอย่างน้อยนะครับพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งก็เคยมีการสั่งให้สร้างกำแพงที่สระกำแพงใหญ่ด้วยแล้วถามว่าทำไมตัวสระกำแพงใหญ่ถึงสำคัญอย่าลืมนะครับว่าสระกำแพงใหญ่นั้นเนี่ยหนึ่งตัวที่ตั้งเนี่ยมันใกล้กับราศีสไลซึ่งเป็นตำแหน่งที่ แหล่งทำนาเกลือสำคัญซึ่งเป็นทรัพยากรสำคัญในอดีตและที่สำคัญก็คือว่าจะตัวปราสาทสระกำแพงใหญ่นั้นมีปรากฏชื่ออยู่ในจารึกปราสาทเขาพระวิหารและที่ปราสาทเขาวิหารเองเนี่ยนะครับบริเวณทางด้านใต้ก็เป็นถิ่นของพระญาติวงศ์ของวีระลักษมีซึ่งเป็นเทวีของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งดังนั้นตัวปราสาทกำแพงใหญ่ก็อาจจะมีการเกี่ยวข้องกับเป็นเครือญาติของพระเทวีของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับตัวอย่างของการทำรูปสนองพระองค์คือรูปในอุดมคติของพระราชา ในเขมรมีจริงซึ่งรูปสนองพระองค์เนี่ยนะครับในจารึกเนี่ยมีเอ่ยเอ่ยถึงถึงหลายครั้งมากยกตัวอย่างเช่นจารึกที่บายนก็ดีรวมถึงจารึกที่บรรทายชมาก็ดีก็มีการพูดแต่เราก็ไม่เคยมีการชี้กันชัดๆว่ารูปไหนคือรูปสนองพระองค์ของพระราชารวมถึงรูปในอุดมคติของเจ้านายหรือขุนนางคนสำคัญเพราะฉะนั้นถ้าสระกำแพงใหญ่คือรูปสนองพระองค์ได้ ประติมากรรม Golden Boy ก็เป็นรูปสนองพระองค์ได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่นี้ปัญหาคือมาร์ติน ลอนเนอร์ได้เสนอว่ารูปนี้คือรูปของพระเจ้าชัยวรมันที่หกส่งผลให้นะครับ แรปฟอร์ดก็ดีรวมถึงบรรดานักวิชาการไทยเองก็เชื่อว่าเป็นรูปสนองพระองค์ของพระเจ้าชัยวรมันที่หกแต่ทีนี้ปัญหาถัดมาคือ รูปสนองพระองค์เนี่ยไม่มีใครเขาทำตอนที่มีชีวิตอยู่เอาไหมครับท่านผู้ชมท่านกล้าสร้างรูปตัวเองแล้วไปตั้งอยู่ในฐานรูปเคารพแล้วไปเก็บอยู่ในโบสถ์ไหมครับ คนปกติสติดีๆเขาไม่ทำกันนะครับตรงนี้นี่สำคัญคือรูปสนองพระองค์เนี่ยนะครับในหลักฐานในเขมรเองก็พูดหรือว่าเนี่ยคือรูปหลังความตายคือพระองค์เนี่ยเมื่อสิ้นพระชนม์ไปแล้วเป็นอุบัติเป็นพระรูปนี้ยกตัวอย่างง่ายๆพระรูปของพระเจ้าสุริยวรมันที่สองที่ปราสาทนครวัดหรือบรรดาจารึกทั้งหลายที่ปรากฏในบายนและบรรทายชมาตามที่เมื่อกี้ผมได้พูดไปแล้วเป็นต้นเพราะฉะนั้นนะครับประเด็นแรกคือผมไม่เชื่อว่ารูปนี้เป็นรูปสนองพระองค์พระเจ้าชัยวรมันที่หกด้วยเหตุผลสำคัญประเด็นหนึ่งคือ รูปแบบศิลปะของประติมากรรมชิ้นนี้ ยังมีความใกล้เคียงกับพระนารายณ์บรรทมศิลป์จากปราสาทแม่บุญตะวันตก ซึ่งพระนารายณ์บรรทมศิลป์จากปราสาทแม่บุญตะวันตกนี้หล่อขึ้นในรัชกาลของอุทัยทิตยวรมันที่สอง สุริยวรมันที่หนึ่งเป็นพระบิดาของพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สองส่วนพระเจ้าชัยวรมันที่หกเนี่ยท่านเป็นคนอีกวงหนึ่งซึ่งเชื่อว่าเสวยราชอยู่ที่พิมายมาก่อนซึ่งไม่เกี่ยวข้องอะไรกับสองพระองค์แรกทีนี้ต่อมาคือ รูปแบบของ Golden Boy เหมือนกับนารายณ์บรรทมศิลป์ที่แม่บุญตะวันตกแสดงว่าประติมากรรมสองชิ้นนี้จะต้องมีอายุที่ใกล้เคียงกันมากแต่ถ้าสมมุติว่าเราคิดว่าประติมากรรมชิ้นนี้คือรูปสนองพระองค์พระเจ้าชัยวรมันหกถ้าหล่อตอนที่ตัวเองมีชีวิตอยู่เหตุใดจึงไม่เหมือนกับที่พิมายเพราะว่าพิมายเองนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าสร้างปีไหนก็ตาม แต่ในจารึกกัลปนาเนี่ยที่เจอที่โคปุระเนี่ยคือซุ้มประตูก็พูดถึงในปีหนึ่งหกห้าห้าได้มีการกัลปนาสิ่งของเข้าของเครื่องใช้เรียบร้อยแล้วแสดงว่าปราสาทนั้นเสร็จตั้งแต่ก่อนหนึ่งหกห้าห้าพระเจ้าชัยวรมันที่หกเสวยราชในปีพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม และสิ้นในปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นประเด็นคือถ้าประติมากรรมชิ้นนี้เกี่ยวข้องกับพระเจ้าชัยวรมันที่หกจริงลักษณะของผ้านุ่งของประติมากรรมนั้นจะต้องเหมือนกับรูปแบบการนุ่งผ้าที่พบตามภาพสลักที่พิมายไม่ใช่ไปเหมือนกับประติมากรรมสำริดในรุ่นของพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สองรวมถึงลักษณะของเครื่องทรงอาภรณ์กลองสอคือสร้อยคอขนาดใหญ่เนี่ยแถบใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ทำไมไปเหมือนกับรุ่นของอุทัยทิตยวรมันที่สองไม่มาเหมือนของที่พิมายรูปแบบของประติมากรรม Golden Boy รวมถึงตัวกำแพงใหญ่นั้นถามว่าทำไม จึงสามารถฟันธงได้ว่าอยู่ในรัชกาลพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สองหลายท่านก็คงจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมพวกผมเห็นปุ๊บรู้เลยก็คือว่ารูปแบบวิวัฒนาการศิลปะเขมรเนี่ยนะครับมันจะมี pattern ที่มันจะมีการคลี่คลายไปทีละยุคสมัย โดยเฉพาะ ประติมากรรมบางชิ้นที่เรารู้ระยะเวลาการสร้างได้อย่างชัดเจน ยกตัวอย่างเช่นประติมากรรมสำริดขนาดใหญ่จากแม่บุญตะวันตกซึ่งก็รู้แน่ชัดว่าหล่อขึ้นในรัชกาลอุทัยทิตยวรมันที่สองภาพจำหลักที่ปราสาทบาปวนก็รู้แน่ชัดว่าอยู่ในรัชกาลพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สองรวมถึงชิ้นอื่นๆที่มีจารึกกล่าวถึงการสร้างรูปพวกนี้เกิดขึ้นประเด็นมันก็ตรงที่ว่ารูปแบบของประติมากรรมสำริดเนี่ยของ Golden Boy เองก็ดีรวมถึงตัวจากสากกำแพงใหญ่นั้นเนี่ยจะมีการเซาะคิ้วเซาะเป็นร่องพระมัสสุหนวดเซาะเป็นร่องลูกตาก็เซาะร่องเพื่ออะไรครับฝังโลหะมีค่าอัญมณีมีค่าไป อันนี้เป็น pattern ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดย้ำอีกนะว่าถ้า กำแพงใหญ่ก็ดีหรือ Golden Boy เป็นทวารบาลก็ดีมันจะลงทุนอะไรกันนักหนาถึงต้องการต้องเซาะคิ้วเซาะร่องฝังอัญมณีมีค่าถ้าเป็นเทพเทวะองค์สำคัญคงมีการน้อยใจแต่บางทีฉันเป็นหินที่นี่มันหล่อสำริดมีเครื่องประดับอีกต่อมาคือลักษณะของกลองสอคือสร้อยคอขนาดใหญ่ของ Golden Boy นั้นข้างหน้าจะโค้งข้างหลังก็จะโค้งและมีอุบะห้อยข้างหลังเป็นเส้นยาวแต่ถ้าเกิดเป็นแบบที่พิมายเองหรือหลังจากนั้นคือหลัง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ลงมาจะเป็นกลองสอข้างหน้าจะเป็นสามเหลี่ยมขนาดใหญ่และมีอุบะห้อยมันจะไม่โค้งเหมือนอย่างของ Golden Boy และของกำแพงใหญ่เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจึงเป็นจุดหนึ่งที่ผมชี้ว่า กลองสอของ Golden Boy นั้นนะครับมันพีเรียดมันเก่าขึ้นไปถ้า Golden Boy เกี่ยวข้องกับชัยวรมันหกมันต้องเหมือนพิมายสิคือกลองสอต้องสามเหลี่ยมขนาดใหญ่อย่างนี้เกิดขึ้น ประเด็นที่สามคือ ลักษณะการนุ่งผ้าของ Golden Boy และปราสาทสระกำแพงใหญ่ก็คือนุ่งผ้าเว้าขอบผ้าข้างหน้าต่ำกว่าข้างหลังจนเห็นอย่างเด่นชัดซึ่งลักษณะเช่นนี้เป็นของที่ร่วมรุ่นก็คือแบบบาป่วนแล้วข้างหน้ามีชายผ้าหางปลาเพียงแต่ว่าด้านหลังของประติมากรรม Golden Boy มีชายปีกรูปผีเสื้อซึ่งลักษณะเช่นนี้เป็นลักษณะเฉพาะของแบบบาป่วน ไม่เชื่อนะครับไปเปิดหนังสือเรื่องเลอกอมโบสของชองบัวซีเย่ อาจารย์ท่านบอกไว้เองเขียนสเก็ตไว้เองว่ามีที่ไหนยังไงอย่าไปอุตริคิดนะครับบัญชายผางปลาเป็นมัจฉานุไม่ไม่เกี่ยวกันนะครับตรงนี้ แต่ของกำแพงใหญ่นั้นเนี่ยเนื่องจากว่าชิ้นตัวชายปีกผีเสื้อเนี่ยเดิมมันควรต้องมี แต่เพียงแต่ว่าตัวตำแหน่งที่ด้านหลังของตัวกำแพงใหญ่นั้นมันมีรูสำหรับใส่เดือยมันชายปีกผีเสื้อมันอาจจะหลุดหายไปแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นนะครับรูปแบบทั้งหมดเนี่ยมันไม่ปรากฏในภาพหลังที่พิมายเลยมันไม่ได้ใกล้เคียงอะไรกับพิมายเลยเกิดขึ้นหรือใกล้เคียงกับพนมรุ้งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจะมาบอกว่ารูปนี้เป็นรูปชัยวรมันหกมันก็ไม่ได้ ท่านจะบอกว่ารัชกาลชัยวรมันหกตอนต้น นะครับแล้วก็ไปเหมือนกับบาปวนตอนปลายก็คิดแบบนั้นได้อยู่แต่อย่าลืมนะครับพระเจ้าอุทัยทิยวรมันสองสิ้นพระชนในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้า แต่พระเจ้าชัยวรมันที่หกตามความในจารึกแปรรูปเสวยราชในพศหนึ่งหกสองสาม ห่างกันสิบกว่าปีรูปแบบมันเคลื่อนไปเรียบร้อยแล้วที่สำคัญคือชัยวรมันหกมาถึงเสวยราชปุ๊บแล้วทำไมฮะหล่อรูปตัวเองเลยเป็นไปไม่ได้อีกอย่างหนึ่งคือ มาร์ตินเลนเนอร์เนี่ยเราก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะคือเป็นฝรั่งเพราะฉะนั้นก็คิดแบบฝรั่งได้ คือถ้าเกิดพระเจ้าชัยวรมันหกเป็นแบบควีนวิกตอเรีย มาเสวยราชปุ๊บหล่อเขียนรูป portrait ตัวเองแจกบรรดาหัวเมืองหล่อรูปตัวเองไปตั้งอยู่ปีนังอันนี้ผมไม่ว่าถ้าคิดแบบควีนวิกตอเรียแต่ในโลกเก่าบ้านเราเนี่ยเสวยราชปุ๊บคงไม่หล่อรูปตัวเองแล้วไป ตั้งไว้ที่อื่นเอาง่ายๆนะพระเจ้าชัยวรมันเจ็ดเสวยราชอยู่ก็ยังอุตส่าห์ส่งให้มีการสถาปนาชัยพุทธมหานาถตามหัวเมืองต่างๆก็ไม่เคยหล่อรูปตัวเองส่งไปตามเมืองต่างๆปัจจุบันเนี่ยประติมากรรมชัยพุทธมหานาถไปใหญ่แล้วก็ไม่มีใครรู้อีกเหมือนกันนะแต่ที่แน่ๆคือขุดเจอในกลุ่มปราสาทพระเจ้าชัยวรมันเจ็ดกลับกลายเป็นอวโลกิเตศวรเปล่งรัศมีก็ไม่เป็นรูปพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเพราะฉะนั้นประติมากรรมชิ้นนี้จึงไม่ใช่เป็นการหล่อเมื่อ มีพระชนแต่ก็เป็นหล่อเมื่อพระองค์สิ้นพระชนลาลับโลกนี้ไปแล้วไปอยู่อีกโลกอีกมิติหนึ่ง ด้วยเหตุนี้ผมจึงมีความเห็นว่าประติมากรรม Golden Boy เนี่ยไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพระเจ้าชัยวรมันที่หกในทางตรงกันข้ามผมกลับคิดว่าประติมากรรมชิ้นนี้น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สองทั้งนี้เพราะว่าพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สองนั้นพระองค์สิ้นพระชนในปีพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้า ก่อนพระเจ้าชัยวรมันที่หกจะเสวยราชย์เกือบสิบกว่าปีเพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์สิ้นพระชนในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้า แล้วก็มีการรอประติมากรรม Golden Boy ขึ้นทันทีภายหลังจากเสร็จงานพระธีศพไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ รูปแบบจะไปเหมือนกับรูปนารายณ์บรรทมสินธุ์ที่แม่บุญตะวันตกก็ไม่ใช่เรื่องแปลกประการใดเพราะมาถึงถือว่ายังเป็นช่วงที่ระยะเวลาที่ใกล้กันอยู่ ดังนั้นนะครับผม มองว่าประติมากรรม Golden Boy นี้เป็นพระรูปของพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สองถามต่อมาว่า พระรูปพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปที่จากกำแพงใหญ่ก็ดีรูป Golden Boy ก็ดีอยู่ในฐานะอะไรก็คืออยู่ในฐานะพระรูปสนองพระองค์ในฐานะพระองค์เป็นผีบรรพชนเมื่อพระองค์มีพระชนที่พระองค์มีอาณาบารมีแผ่ครอบงำเมืองแห่งนี้ได้พระองค์สิ้นพระชนไปแล้วไปอยู่อีกโลกหนึ่งพระองค์ก็มีอาณาบารมีครอบงำนะครับเมืองแห่งนี้ได้มีอาวะอำนาจเหนือกว่าผีทั้งปวงผีบ้านผีเมืองทั้งปวงในชุมชนแถบนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นแสดงถึงสภาสภาวะของโลกหลังความตายนะครับของตัวพระราชาเมืองเขมรถามว่าการแสดงรูปพวกนี้มันชวนนึกถึงอะไรผมนึกถึงรูปพระเชษฐบิดรในธรรมเนียมกรุงศรีอยุธยาที่มีการสถาปนารูปบูรพกษัตริย์ขึ้นท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าแล้วรูปบูรพกษัตริย์ทำไมไม่ไปตั้งในเมืองหลวงตรงนี้เนี่ยมันก็ตอบได้ง่ายๆคือ พระรูปพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดก็ยังมาตั้งอยู่ที่ปางพรหมทัตพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดท่านคงต้องคิดหนักนะถ้าพระองค์มีชีวิตอยู่พระองค์คงคิดหนักนะครับว่าจะสลักรูปตัวเองแล้วมาตั้งอยู่บนฐานรูปเคารพแล้วมาตั้งอยู่ปางพรหมทัตโชว์เนี่ยคนปกติก็คงไม่ทำกันหรือในกฎมนเทียนบานที่ตราขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็มีการกล่าวถึงการตั้งพระรูปพระเชษฐบิดรของเจ้า ลูกเธอครองเมือง แสดงว่าถ้าลูกเธอครองเมืองก็ตั้งรูปพระเชษฐบิดรได้คือรูปผีบูรพมหากษัตริย์หรือแม้กระทั่งในบรรไทยชมาก็ยังมีการตั้งรูปสนองพระองค์บรรพชนทีนี้มันก็มีประเด็นนะครับว่าประติมากรรมจากสระกำแพงใหญ่เองก็ดี รวมถึง Golden Boy เองก็ดีเนี่ยก็มีการตั้งข้อ กังขาว่าเป็นของทำเทียมหรือพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือของปลอมโดยตัวที่ปราสาทกำแพงใหญ่เองเนี่ยเขาอ้างว่าเป็นของทำเทียมนั้นเนี่ยเพราะว่าพบในลึกลงไปในชั้นดินเพียงสิบเซนเท่านั้นผมเนี่ยนะครับจะบอกนะครับว่า สิบเซนเนี่ยนักโบราณคดีเขาก็ดูออกว่าเป็นชั้นดินรบกวนหรือเปล่าเป็นของแอบมาฝังที่หลังหรือเปล่าเกิดขึ้น และที่สำคัญนะครับว่าในรุ่นปี สองห้าสามสอง นักโบราณคดีเงินเดือนไม่ถึง หนึ่งหมื่น แต่ลงทุนหล่อโลหะสำริดกาไหล่ทองมาฝังเพื่อ เอาเก็บเข้ากรมศิลป์จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์คนสติดีๆเขาคงไม่ทำกันนะครับลงทุนกันหลายตังค์เกิดขึ้นนะครับหรือพ่อค้าขายของเก่า แอบมาฝังแล้วให้กรมศิลป์ไปฝังไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์มันก็ใช่ที่ ใช่ไหมคงไม่มีใครเขาทำกันอย่างนั้นหรอกมีแต่ลือกันว่าขุดแล้วเนี่ยยักยอกเป็นของส่วนตัวหรือเปล่านะครับตรงนี้ประเด็นถัดมา Golden Boy นั้นก็มีหลายท่าน ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นของปลอมหรือเปล่าโดยอ้างว่าใช้รูปที่ประติมากรรมจากปราสาทกำแพงใหญ่เป็นแบบประเด็นคือไวยากรณ์ลวดลายหรือการจัดวางลวดลายของตัวประติมากรรมที่ Golden Boy เนี่ยมันเหมือนกับกำแพงใหญ่มากเพราะฉะนั้นถ้าบอก Golden Boy ปลอมกำแพงใหญ่ก็ต้องปลอมเหมือนกันประเด็นที่สองคือ Golden Boy เนี่ยนะครับได้ออกไปแต่ประเทศไทยตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยผมไม่ทราบข้อมูลท่อนนี้เพียงแต่ว่า The Met บอกว่าได้รับบริจาคเมื่อพศสองห้าสามหนึ่งแสดงว่ามันต้องออกจากประเทศไทยก่อนสองห้าสามหนึ่งแต่ประติมากรรมจากสระกำแพงใหญ่นั้นขุดเจอในปีสองห้าสามสองไอ้ตอนนั้นของจากกำแพงใหญ่ยังไม่เผยสู่สาธารณะไอ้คนทำเลียนแบบ มันคงนั่งคงมีทิพยญาณนะครับเล็งเห็นแล้วว่ามันต้องมีรูปแบบนี้มันทำปลอมมันเลยเกิดขึ้นอันนี้มันก็เกินไปใช่ไหมครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นไอ้ปลอมแบบนี้นะครับมันคงต้องอัญเชิญแบบเดอกอราบัวเซเย่ฟิลิปสแตนนะครับมาช่วยออกแบบกันแล้วนะครับไอ้บรรดานักประวัติศาสตร์ศิลป์ชื่อดังในอดีตนะมาช่วยกันทำแล้วเกิดขึ้นที่สำคัญก็คือว่าไอ้ของกาไหล่ทองเนี่ยมันก็หายากและสำคัญก็คือว่า ไอ้ประติมากรรมชิ้นนี้เนี่ยนะครับ The Golden Boy เนี่ยนะครับเป็นประติมากรรมหล่อทั้งองค์ไม่มีรอยต่อ ซึ่งพระพุทธรูปอยุธยาเองเนี่ยนะครับในสมัยเอาแค่องค์ขนาด Golden Boy นี่จัดแสดงในพิพิธภัณฑสถานชาติพระนครก็ต่อสักกี่กี่ท่อนแล้วเกิดขึ้นนี่หล่อไม่มีรอยต่อเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงเชื่อว่า เทคนิครุ่นสองห้าก่อนสองห้าสามหนึ่งเนี่ยมันคงทำไม่ได้หรอกครับ ที่สำคัญนะครับประติมากรรม Golden Boy เนี่ยนะครับเราอย่าเข้าใจผิดนะครับว่า เราทวงคืนได้อันนี้เป็นอานิสงส์ของประเทศเพื่อนบ้านเราที่เขาทวงคืนสมบัติของเขาทีนี้ The Met เองเนี่ยนะครับเขาก็ว่าไหนเขาสามารถยืนยันเขามีหลักฐานว่า โบราณวัตถุชิ้นนี้ได้มาจากประเทศไทยเขาก็เลยส่งคืนกลับประเทศไทยมาโดยที่ทาง The Met ออกค่าใช้จ่ายมีทำประกันโบราณวัตถุรวมถึงค่าขนย้ายเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราได้รับฟรีๆแล้วก็เอามาก่อนแล้วกันนะครับอย่าไปคิดอะไรมากถ้าเอามาแล้วถ้าเกิดตรวจได้ว่าเป็นของปลอมค่อยๆว่ากันอีกทีนึงที่สำคัญถ้าตรวจแล้วเป็นของปลอมก็ควรต้องเรียกบรรดาช่างสิบหมู่ทั้งหลายมาดูนะครับว่ามันปลอมนั้นปลอมยังไงมันปลอมปลอมเหมือนเพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าไปเขาไหนๆเขาให้มาฟรีก็รับไปก่อนแล้วกันนะครับอย่าเถียงกันเลยนะครับตรงนี้